คอร์สชื่อว่าขยับภูเขาเดี๋ยวโชว์หน่อยหนึ่งนะวันนี้จะมาให้เอ่อวันนี้จะเริ่มสอนเป็นวันแรกนะครับสอนแบบ สั้นๆนิดนึงเป็นวันแรกก็เลยแบบว่าแถมให้คนในเพจด้วยเพราะว่าคนในเพจก็ติดตามกันมาถ้าใครสนใจก็อยากถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองอาจจะ อยากจะเรียนนะครับก็ตอนนี้ก็ยังราคาเอ่อเป็นราคา Early Bird อยู่ มันคืออะไรคอร์สขยับภูเขาขยับภูเขาคือว่า จะ intro ให้ทุกคนฟังเลยก็คือว่า อย่างที่บอกคุณเปลี่ยนได้ใช่ไหมคือคุณอยากจะเปลี่ยนบางอย่างจะเปลี่ยนไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่เปลี่ยนบางทีเปลี่ยนแค่ความคิดนิดเดียว คุณได้มัน เปลี่ยนแค่ความคิดนิดเดียวมันติดอยู่แค่ความเชื่ออะไรของคุณบางอย่าง ทำสิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นความเชื่อมันเป็นมันมีความเชื่อบางอย่าง มันเลยดื้อมันก็เลยไม่ไม่เปลี่ยนสักทีแต่แค่รู้รู้ว่าความเชื่อนั้นมันยกตัวอย่าง เอ่อบางคนเรื่องความรวยนะฮะเรื่องความรวยเรื่องหุ่นเรื่องหุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมาเล่าให้ฟังใหม่แต่เรื่องความรวยบางทีกี่ปีกี่ปีก็สภาพก็คล้ายๆเดิม สภาพก็เหมือนเดิมนะครับบางทีก็ขาดบ้างบางทีก็ได้บางบางทีก็ยังไม่เคยเปลี่ยนสภาพเศรษฐกิจของตัวเองเลยกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม ทำไมถึงจะเปลี่ยนไม่ได้จากจำจากคนที่ ขาดขาดอยู่ดีก็เป็นคนมั่งมี เป็นคนที่แบบว่าเหลือเฟือเป็นคนที่แบบมีอะไรก็นึกอะไรนึกอะไรได้กูใช้ได้หมดเลยกูมีเงินใช้หมดได้หมดเลย นะ อยากเป็นคนแบบนั้นไหมหรือเป็นเป็นแล้วยังหรือเป็นแล้วยังเป็นแล้วจริงๆเป็นแล้วรู้สึกของผมเป็นแล้ววันนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากสอนเรื่องความรวยรู้สึกของผมรวยหมดแล้วนะสอนเรื่องอื่นบ้างใช่ไหมสอนเรื่องเรื่องจริงๆแล้วคุณอยากเปลี่ยนหลายเรื่องมีเรื่องอะไรอีกเรื่องของ freedom อิสรภาพนะครับอิสรภาพคนอยู่ใต้ความคิดคนอื่นอยู่ใต้ความคิดคนอื่นอยู่อยู่ที่ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบหรือเอ่อทำงานที่อยู่ในกงสีอยู่ใน อะไรที่แบบว่าเป็นภาวะภาระ อยู่บ้านที่ไม่อยากอยู่หรือว่าอยู่ตรงไหนเขาคิดว่าตัวเองต้องอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเป็นป่ะยังเปลี่ยนไม่ได้ที มีป่ะ ไม่ยอมบอกโอเค <laughs> ไม่ยอมรับโถ ถ้าถ้าคุณรู้ถ้าจริงๆแล้วบอกได้เลยนะการเปลี่ยนแปลงจำไว้นะข้อหนึ่งที่อยากจะให้วันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างคุณสามารถมีได้ทันที ทันทีด้วยนะคำว่าทันทีเลยนะ แต่ก่อนโทนี่โรบินเขาพูดคำนี้ตั้งแต่ตอนผมแบบเพิ่งเริ่มศึกษาเรื่อง เอ็น แอล พี เรื่องพัฒนาตัวเองตั้งแต่อายุยี่สิบอ่ะสามสิบปีที่แล้วอ่ะผมได้ยินโทนี่โรบินพูดมันพูดคำนี้ผมยังไม่เชื่อมันเลย ว่าคนเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลยวะแต่ถ้าคุณเชื่อนะจำไว้นะถ้าคุณเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันต้องนานและเหนื่อย คุณก็จะได้มัน เก็ตป่ะถ้าคุณเชื่อว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมันต้องนานและเหนื่อย คุณจะได้แบบนั้นและคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้น คนส่วนใหญ่ว่าเชื่อว่าถ้าจะได้หุ่นดี มันจะต้องนานและเหนื่อย มันจะต้องนานและเหนื่อยแทนหรือไม่ก็ต้อง ฉีดยา ถึงจะไม่นานและเหนื่อยต้องไปฉีดยา <laughs> หรือก็ไปเข้าอะไรอ่ะเขาเรียกเขาเป็นอะไรนะเอาดูดไขมันหรืออะไรทั้งอย่างหนึ่งต้องมีต้องมีหมอมาช่วยละมันจะเลี่ยงง่ายกว่าเดิมอันนี้เราไม่เอาเราเราไม่ใช้วิธีนั้นนะครับแต่ว่า จะบอกว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงคุณสามารถมีได้ ทันทีตอบเลยมีสับมีมีมีเร็วแค่ไหน ทันที immediately เดี๋ยววันนี้จะสอนเลยว่าคุณจะเปลี่ยนยังไง immediately ทันทีเพราะจริงๆจะบอกว่าทุกคนนะคุณเนี่ย ทุกทุกเอ่อ ทุก วินาทีนะทุกไม่ใช่ทุกวินาที ทุกเสี้ยววินาที คุณเปลี่ยนเป็นพันครั้งอยู่แล้ว อันนี้นักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เป็นพันด้วยเป็น billions พันล้าน พันล้าน ทุกวินาทีคุณเปลี่ยนเป็นพันล้านเหมือนกับหนังอะหนังหนังจริงๆ คุณเคยดูไอ้ film strip ไหมที่มันเป็นฟิล์มหนังอะหรือฟิล์มฟิล์มฟิล์มหนังปกติฟิล์มหนังมันจะมีเอ่อมีเท่าไหร่นะเอ่อยี่สิบสี่เฟรมยี่สิบสี่เฟรมก็จะแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่แค่มันก็จริง ๆ แล้วมันเป็นภาพนิ่ง คุณเห็นป่ะเฟรมมันเป็นภาพนิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่ว่ามันดู ภาพลวงตาพอมันเปิดเร็วๆมันเลยเหมือนภาพลวงตาเหมือน จริง ๆ คุณก็เหมือนกับ เฟรมหนังนั่นแหละ จริง ๆ มันจะมีแต่ now ปัจจุบัน ปัจจุบัน ปัจจุบันทุกอย่างตึ้ง ถ้าคุณหยุดที่ปัจจุบันคุณจะค้างงี้เลย ถ้าอยู่ดีกด pause ที่ปัจจุบันเหมือนหนังอะเหมือน pause อะใช่ไหม ทุกครั้งที่คุณสติมา คุณจะ pause แล้วคุณบอกว่ากูไม่เอาละ กูจะเอาอันใหม่ คราวนี้เนี่ยมันถึงจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่ง ได้ทันทีเลย จนคุณสติต้องมา ประเด็นคือมันคือการกด pause เวลาคุณสติมาแล้วคุณอยู่ปัจจุบันอยู่ปัจจุบันแป๊บหนึ่งเว้ย เสร็จแล้วถามตัวเองกูจะเอาอะไร กูจะเอาอะไร ใช่ไหมคนส่วนใหญ่ไม่เคยถามตัวเองแบบนี้เลย แล้วเขาไม่เคยเชื่อว่าตัวเองทำอะไรวันนี้ผมจะสอนว่าคนส่วนใหญ่ปัญหาคือนะรู้ป่ะปัญหาของคนเนี่ยคือ จริง ๆ แล้วเขาเปลี่ยนทุกทุก นาที ทุกวินาที เป็นพันพันล้านครั้ง แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแล้วแม่งคล้ายๆเดิม เลยมองไม่เห็น เลยมองไม่ออกว่ากูกูว่ากูเปลี่ยน แต่ว่าจริง ๆ แล้วคุณไม่ใช่คนเดิมเลยวินาทีที่แล้ว คนละคน คนละเวอร์ชัน เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอ่อ จะอธิบายอย่างละเอียดในคอร์ส แล้วก็มีเทคนิคให้เพียบเลย คุณจะแบบเกิดมาแล้วบอกได้บอกตรงๆนะทุกคนคุณเกิดมาไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ มาเกิดมาไม่เคยได้ยินคำอธิบายอะไรแบบนี้ เกิดมาไม่เคยได้ยินมองเห็นทางของตัวเอง มองเห็นว่าฉันจริง ๆ แล้วคือผู้วิเศษเลย คุณคือไม่ผมไม่ได้พูดผิดนะ คุณคือผู้วิเศษเลย คุณสามารถฝึกวิชานี้แล้วเป็นขนาดนี้นะ ที่ผมสอนนะ คุณสามารถฝึกวิชานี้วิชาขยับภูเขาเนี่ยจนเป็นขนาดนี้คือว่ายิ่งยิ่งคุณฝึกเท่าไหร่เอ็กซ์ไซส์ที่ผมให้เนี่ยยิ่งฝึกเท่าไหร่เนี่ยมันเหมือนกับว่า เวลาเนี่ยที่คุณ manifest มันสั้นลงเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าคิดแล้วทำไมมันเป็นจริง คิดแล้วมันเป็นจริง คิดแล้วมันเป็นจริง มันสั้นลงเรื่อยๆ ทั้ง time และ space time และ space รู้จักป่ะทั้งก็คือทั้งเวลาและสถานที่ มีตัวอย่างของ Neville Goddard ที่ที่ที่พูดใน เขาอยากไปเปลี่ยนสถานที่ด้วย เขาบอกกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว กูอยากไปอยู่ที่บ้านกู ตอนนั้นเขาไปรบสงครามโลกครั้งที่สอง เขารบสงครามโลกสองเขาอยากกลับไปอยู่กับเมียที่บ้าน เคยเล่าไปในคอร์สหนึ่งจำไม่ได้มีใครเคยมีใครเคยฟังป่ะเคยเล่าไปในคอร์สหนึ่งเขา manifest อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนในคลาส แป๊บเดียวถูกเปลี่ยนสถานที่จากไอ้สงครามโลกที่สองกลับไปอยู่ที่บ้าน ทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยไอ้สงครามคนที่ถูกเข้าไปเป็นทหารในสงครามโลกที่สองแม่งจะออกมายากมาก เพราะถูกเข้าไปสงครามโลกในอเมริกันไงสงครามโลกที่สองคือคือมึงไม่ได้ออกมาแล้วมึงไม่ตายก็อีกนานอ่ะห้าปีอ่ะกว่าจะได้คือสงครามจบมึงค่อยกลับบ้านใช่ไหมแต่คนนี้เนี่ย สามารถที่จะตอนแรกถูกปฏิเสธก่อนแต่เขา manifest อย่างที่เดี๋ยวผมจะสอนพูดง่ายๆเวลาสถานที่พอคุณเริ่มที่จะฝึกปฏิบัติอย่างที่ผมสอน เวลาและสถานที่มันไม่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณต่อไป มันจะเวลาที่คุณ manifest จะสั้นลงสถานที่ที่ต้องการคุณจะเปลี่ยนสถานที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คุณจะ manifest ประมาณว่าเรื่องของสุขภาพ คุณช่วยคนอื่นได้จริงๆเดี๋ยวเทคนิคที่สอนเนี่ยคือคุณสามารถใช้เทคนิคเดียวกันในการช่วยคนอื่นจากไม่ป่วยเอ้ยจากหายจากป่วยเป็นไม่ป่วย ได้ นี่คือวิธีจริงๆมีคนที่ทำอย่างนี้ได้เยอะมากเลยคนที่เป็น healer เคยได้ยินคำว่า healer ป่ะ คนที่เป็น healer เขามีเทคนิคอันหนึ่ง ซึ่งผมจะไปบอกในคอร์สนะครับเพราะว่ามันใช้อันเดียวกันหมดเลยคุณจะต้องโฟกัสจุดๆๆไม่บอกเดี๋ยวไปบอกในคอร์สทุกครั้งที่คุณจะช่วยช่วยคนอื่นหรือช่วยตัวคุณเองนะครับที่ว่าทำยังไงที่ฉันจะเปลี่ยนมันจะต้องโฟกัสที่จุดๆๆเดี๋ยวจะไปบอกในคอร์สแล้วมันเหมือนกับคุณกลายเป็นผู้วิเศษเลยเพราะผู้วิเศษคนทุกคนทำแบบนี้หมด ในประวัติศาสตร์มานี่ไม่ใช่ตั้งตั้งไม่ใช่ตั้งแต่แบบโอ้โหตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระเยซูเขารู้ความลับเรื่องนี้กันหมดเลยผมเป็นคนเสาะหาตั้งแต่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นละ แล้วผมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจสิ่งที่แบบบางที ไม่ว่าจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณของศาสนาไหนก็ตาม ผมไม่เข้าใจที่เขาอธิบายผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งทุกคนเลยถึงว่าบางบางคนก็เข้าใจ แต่พอ พอแบบบางคนที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระเยซูมาอธิบายอ่ะ เหมือนเขาตกหล่นอะไรบางอย่างบางคนอ่ะเข้าใจป่ะกูอยากได้โดยยินโดยตรงจากพระพุทธเจ้าพระเยซูคนที่เป็นแบบระดับนั้นกูอยากได้ยินโดยตรงกับเขาอ่ะเข้าใจไหม แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าความจริงเขายังไม่เคยหยุดพูดกับเราเลยพระพุทธเจ้าพระเยซูเพราะจริงๆมนุษย์เราทุกคนไม่มีใครตายอยู่แล้ว คุณไม่เคยตายอยู่แล้วคุณอยู่ตลอดกาลอ่ะคุณเป็น มนุษย์แสนปีอ่ะมนุษย์ล้านปีอ่ะนะแล้วผมก็เป็นมนุษย์ล้านปีพระพุทธเจ้าพระเยซูเขาก็ยังคุยกับเราตลอดเวลาถ้าคุณ จูนเข้ามาได้ถ้าคุณอยู่ในเลเวลระดับเดียวกับเขาเขาก็คุยกับคุณได้นะครับเพราะเพราะฉะนั้น ความลับที่ผมจะบอกนะครับในคอร์สนี้ก็คือไม่เคยมีใครอธิบายแบบนี้มาก่อนเลยผมผมอยากให้คนมาเรียนเยอะๆผมไม่ได้ไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะหรอกคอร์สเนี้ยผมผมก็ทำด้วยความสุขนะผมไม่แคร์นะว่าคนจะเรียนกี่คนนะบอกได้เลยผมไม่ได้ขี้เกียจไปดูตัวเลขด้วยซ้ำผมว่าคนเรียนกี่คน กี่กี่คนก็ตามผม ผมมีความสุขตั้งแต่ผมได้สอนละ ตั้งแต่ผมได้ ผมตื่นรู้เรื่องนี้ แล้วผมอยากให้ทุกคนได้รู้ อยากให้ทุกคนที่คนไทยอ่ะโดยเฉพาะคนไทยเพราะคนไทยเข้าไม่ถึงเรื่องแบบนี้แล้วก็ ข้อมูลที่มาที่ผมมาให้สอนมาเนี่ยคือมัน ที่ได้มาเนี่ยมันตกผลึกหมดทุกอย่าง ไม่ว่าทางทางวิทยาศาสตร์ทางอธิบายทาง spiritual เพราะว่ายกตัวอย่างถ้าอย่างพระพุทธเจ้าหรือก่อนพระพุทธเจ้ามา หรือว่ามาสมัยพระเยซูหรือใครก็ตามตั้งแต่มาเนี่ยเขา พออธิบายไปคนสมัยนั้นเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ใช่ไหมเขาก็ต้องใช้ภาษาอย่างพระพุทธเจ้าพระเยซูเขาต้องใช้ภาษาแบบที่คนสมัยนั้นเข้าใจแล้วคนสมัยนั้นส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านแล้วเขาก็เขียนบ้างไม่เขียนบ้างเล่าต่อกันบ้างเล่าผิดเล่าถูกบ้างแล้วในระดับในระดับเลเวลของจิตวิญญาณของเขาตอนนั้นไงแล้วพอมันตกมาถึงตอนเรามันก็มันก็สารก็แปลกๆแล้วใช่ไหมมันก็เป็นต่างภาษาด้วยแล้วแปลมาก็ผิดอีกอะไรเงี้ย นี่เป็นเหตุผลที่บางทีเราฟังแล้วพวกนี้แล้วงงแต่พอถ้าคุณเข้าใจหัวใจแก่นจริงๆมัน simple มาก อย่างเช่นว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันคุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม คุณก็คือผมผมก็คือคุณอ่ะเข้าใจป่ะถ้าผมทำอะไรกับคุณก็เหมือนผมทำกับตัวเองเหมือนเหมือนสิ่งนั้นนะครับถ้าเกิดเราเราให้ความรักกับคนอื่น ก็เหมือนกับเราให้ความรักกับทุกคนทุกสรรพสิ่งเหมือนกับเราให้ความรักกับตัวเองเช่นเดียวกันเพราะเราทุกคนหนึ่งเดียวกันหมดเลยแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเหตุหลักความคิดนี้เนี่ยพอเข้าใจแล้วเนี่ยมันมหัศจรรย์ยังไงมันถึงทำให้คุณเป็นผู้วิเศษยังไงถ้าใครไม่เข้าใจหลักคำนี้นี้นี่คือถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แล้วไม่เชื่อบางคนไม่เชื่อด้วยซ้ำเขาขาดอะไรไปในชีวิตเขาขาดสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างไปในชีวิตเขาขาดความสุขไปในชีวิตไม่เคยรู้ก็ไปนั่งไล่ล่าอะไรที่มันนอกกายอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็ไม่มีความสุขจริงๆสักทีใครสนใจนะใครสนใจเอ่อ ใครสนใจคอร์สนี้นะครับคอร์สชื่อว่าขยับภูเขานะครับคอร์สชื่อว่าขยับภูเขา เอ่อด้วยปลายนิ้วครับ เรียกว่าสั้นๆว่าขยับภูเขาแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเอ่อวันนี้ให้ราคาเท่าไหร่ทีมงาน
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหยวน
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเป็นเรียนออนไลน์อย่างเดียวนะ
จบไลฟ์ ใช่ค่ะแต่ถ้าจบไลฟ์แล้วจะให้เป็นหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย
จบไลฟ์เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย อันนี้ทีมงานบอกมานะครับผมก็ไม่เกี่ยวผมพูด <laughs> ก็ก็ยังเป็นราคาดีอยู่นะบางคนคุ้มอ่ะแล้วผมอยากจะให้ทุกคนนะที่เรียนนะครับเรียนซ้ำๆเพราะว่ากว่าผมจะได้ กว่าผมผมแบบเรียบเรียง ใช้ใช้วิทยายุทธ์ทั้งหลายแหละเพื่อเรียบเรียงเข้ามาให้คุณเข้าใจ แล้ว คุณพอคุณเข้าใจตกผลึกนั่งนึก ใช้กับตัวเองจนจนจนแบบเก่งแล้ว เอาไปสอนต่อ ผมอยากจะให้ทุกคนคนไทยได้รู้เรื่องนี้นะครับเพราะว่าส่วนคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ทำไมมันง่าย ง่ายมากชีวิตง่ายมากไม่เคยต้องทนทุกข์ไม่เคยต้องมีอะไรทั้งสิ้นถ้าฉันอยากจะอยากจะ manifest ว่าทุกสิ่งให้มันหล่นจากลงมันบนตักผมเลยนะ มันก็เป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งมันทุกสิ่งมันทุกคนที่คนอื่นมันอยากที่คนอื่นเขาลำบากกันต้องสู้ต้องอะไรไม่ต้องอะ manifest เอาของใหญ่มานะจักรวาลแล้วก็มาหล่นบนตักฉันเลยฉันขี้เกียจทำอะไรทั้งสิ้น มันก็ได้ ผมก็เป็นแบบนั้นอยู่ <laughs> เป็นแบบนั้นอยู่เรื่อยชีวิตผมเป็นแบบนั้นเลย โอเคนะครับทุกคนก็หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะครับออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็ถ้าเกิดหลังจากจบไลฟ์ก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับใครอยากจะเข้ามานั่งเรียนแบบคนในนี้เลยนะครับผมมีคนมาอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยมันสนุกนะเวลามีคนเข้ามาเรียนสดก็สามารถที่จะเข้าบัตรค่าบัตรชมเพิ่มจากออนไลน์นะครับครั้งละ ห้าพัน บาทนะครับครั้งละ ห้าพัน บาทแล้วก็ซื้อเป็นเซตเลยนะครับก็ถามถามทีมงานผมได้ว่าซื้อเป็นเซต เท่าไหร่นะครับบัตรครั้งละ ห้าพัน บาท โอเคงั้นก็รีบลงทะเบียนนะครับคอร์สนี้อ๋ออยากอยากดูไหมอยากดูไหมเดี๋ยวเปิดสไลด์ให้ดูนิดหน่อยเปิดสไลด์ดูนะเอาไหมเอาไหมไหมไหมคุณจะได้รู้ว่ามันโอ้โหมันว้าวยังไงมันว้าวยังไง ไหมให้ดูให้คนในคลาสดูบ้างเหมือนเป็นโอเวอร์วิวให้เขาเลยอ่ะเปิดให้เขาดูหน่อย ถ้าใครยังไม่ตัดสินใจนะดูสไลด์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยอะไร ไม่ไม่อ้าวไม่เอาแล้วเหรอโอเค เติร์ดเติร์ดเติร์ดนี่คือวิชาเสกความจริงใหม่แบบเร็วที่สุดคุณจะได้เข้าใจฟิสิกส์แห่งการเสกความจริงใหม่แบบลึกซึ้งเดี๋ยวค่อยเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว เทคนิคใหม่มากมายในการใช้เปลี่ยนความจริงทันทีจริงๆ intro ผมเขียนสั้นๆนะมันไม่ได้ว้าวอะไรมากมายแต่จะให้ดูอะ หัวข้อคุณข้อหนึ่งคุณเป็นทุกสิ่งเติร์ดเติร์ดไม่เอาดีกว่าให้ดูเร็วๆเงี้ย คำมหัศจรรย์สามคำมหัศจรรย์คืออะไรรู้ไหมสามคำมหัศจรรย์สามให้ดูแค่นี้เติร์ดเติร์ดเติร์ด เนี่ยผมแบบ อยากจะให้พวกคุณได้เรียนอ่ะเติร์ดเติร์ดโอ้โหดูดิเติร์ดเติร์ดเติร์ด ดูสไลด์ซะก่อน อยากเรียนไหม อยากเรียนมันเป็นการเสกแบบคุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะเนี่ย คุณจะต้องว้าวมากเนี่ยให้ดูแค่นี้สั้นๆนี่ นี่ดูดูดูอันนี้แค่อันนี้แค่สำหรับ มียี่สิบเอ็ดข้อนะอันนี้แค่ห้าข้อเอง โอเค นี่แค่ห้าข้อเองเติร์ดเติร์ดเติร์ด นี่นี่นี่ดูมีสไลด์แบบเนี้ยใครสนใจบ้าง ไม่เคยได้ยินหรอกเป็นเป็นเป็นการหักดิบอันนี้คือเทคนิคสลับสวิตช์แบบหักดิบ มันคืออะไรเทคนิคสลับสวิตช์แบบหักดิบคือ เปลี่ยนจากสมมุติว่าคุณเคยสูบบุหรี่จากสูบบุหรี่คนบอกว่าถ้าสูบบุหรี่ หรือว่ากินเหล้า กว่าจะเลิกได้เกือบตาย คุณสามารถหักดิบปั้งจากคนที่สูบบุหรี่ เป็นฉันไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนเลย ฉันไม่มีความอยากอีกแล้วฉันเกลียดบุหรี่มาก ภายในวินาทีเดียวคุณสามารถกลายเป็นคนนั้นเลย ก็ทำได้ จากคนที่เกลียดการออกกำลังกาย กลายเป็นคนที่โคตรชอบการออกกำลังกาย หยุดไม่ได้ต้องทำทุกวัน ผมเป็นคนนั้นนะ ก็ทำได้ คุณสามารถหักดิบได้ จากถ้าถ้าหักดิบได้อย่างนั้นจะทำไหมชอบไหมหักดิบแบบดีอ่ะ มาไหมอย่าคนมีคนนี้ไหมที่แบบว่าเออกี่ปีกี่ปีก็มีนิสัยแบบนี้มาอยู่แล้ว อยู่ดีหักดิบกลายเป็นคนชอบอีกแบบนึงเลยแล้วนิสัยงั้นเปลี่ยนอนาคตคุณทั้งหมดเลย แต่ถ้าคุณปีใหม่นี้คุณมีนิสัยดีๆใหม่สักสิบอันแล้วเปลี่ยนทุกอย่างหน้าตาดีขึ้นเด็กลงหุ่นดีรวยขึ้นมีแต่เพื่อนดีๆสุขภาพดีแล้วก็ มีบ้านหลังใหญ่ๆหรือไม่ใหญ่ก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะครับแต่ว่ามีบ้านตามสบายใจของตัวเองอยากอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เที่ยวที่ไหนก็เที่ยวได้เอาไหมเอาต้องเอาอยู่แล้วนะครับหักดิบเอาหมดทุกอย่างแต่คุณจะต้องจุดจุดจุดเดี๋ยวไม่บอกไปบอกในคอร์สโอเคโอเคนี่ก่อนนะครับทุกคนไปเรียนซะทุกคนแค่เห็นสไลด์คุณก็ต้องว้าวแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นี่ถูกมากขอร้องไปเรียนกันทุกคนเพราะว่าอะไรคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณแบบเร็วมากนะครับโอเคผมไปสอนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนรีบลงทะเบียนบ๊ายบาย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ